ชื่นชูร่วมกันฟื้นฟูด้วยรัก ให้โลกนี้
ดูสิคะแอบเนี่ยยืมงอบของแม่ค้าแม่ค้าบอกว่า ห้ามถ่ายติดแม่ค้านะเพราะว่า เพราะว่าแม่ค้าไม่สวย เออส่วนเราสวยเราก็ถ่ายติดตัวเราไปนะคะตลาดโก้งโค้งเนี่ยเป็นตลาดที่แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของผู้คนนะคะโดยผู้ซื้อเนี่ยก็จะก้มลงไปนะคะก้มตัวลงไปซื้อของส่วนแม่ค้าก็จะนั่งอยู่บนพื้นค่ะที่นี่เป็นตลาดโบราณนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นด่านขนอนหลวงนะคะแล้วก็ ผู้คนเนี่ยจะมาจับจ่ายใช้สอยเออใช้สอยแล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้ากันนะคะ ตลาดโก้งโค้งเนี่ยอยู่คู่กรุงศรีอยุธยามาจนกระทั่งกรุงศรีอยุธยาแตกเป็นครั้งที่สองค่ะพศสองพันสามร้อยสิบนะคะแต่ยังไงก็ตามเราต้องมาฟื้นฟูตลาดโก้งโค้งนี้นะคะให้อยู่คู่คงกระพันคู่คู่บางปะอินนะคู่อยุธยา